พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับวันนี้มาพูดถึงพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับ หลังจากไม่ได้พูดมานานพอสมควรครับไปพูดถึงพรรคก้าวไกล กันเยอะนะครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่จะต้องให้พูดถึงนะครับ เพราะเป็นพรรคลำดับ2เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมว่าโชคดีนะที่เป็นพรรคที่ได้คะแนนอันดับ2ครับไม่เป็นเป้าไงตอนนี้เป้าก็ไปอยู่ที่พรรคก้าวไกลอันดับหนึ่งก็โดนแฉโดนขุดโดนอะไรกันหมดเลย นะครับทั้งที่ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็จะโดนขุดคุณเศรษฐาก็จะโดนขุดออกมาขุดกระชากลากถูกันออกมาก็ถือว่าดีก็นิ่งๆเงียบๆนะครับรอจังหวะ ก็อาจจะเป็นได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับเพราะว่า พรรคก้าวไกลชะล่าใจ ส่งชื่อ นายกรัฐมนตรีคนเดียวอ่ะถ้าส่ง2คนหรือ3คนถ้าพิธาไม่ได้ก็คนที่2ได้คนที่3ได้ จริงๆนะ มันไปส่งคนเดียวเท่านั้นอ่ะพอคนพิธาจบก็จบเลย นั่นคือการวางแผนที่ผิดพลาดของพรรคก้าวไกลแล้วหมายถึงมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็ หลังจากที่คุณแม่นะครับคุณหญิง พจมานออกมาเบรก เรื่องเกี่ยวกับการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของลูกสาว แล้วก็เบรกเกี่ยวกับว่า คุณทักษิณก็ยังไม่ควรจะมากลับบ้านในช่วงนี้อะไรทำนองนี้ ก็เป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็เงียบหายไป พักหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าเรื่องมันไม่เงียบครับเพราะว่า คุณอุ๊งอิ๊งนั้นคิดนานหรือยังไงก็ไม่รู้นะก็เพิ่งออกมาพูดว่าที่คุณแม่บอกนะ มันก็เป็นเรื่องของคุณแม่เป็นเรื่องของคุณแม่เป็นห่วงลูกสาว ก็เท่านั้นเองท่านก็จะพูดอะไรมันก็เป็นเรื่อง ก็ที่ท่านพูดเลยครับแต่มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะคุณแม่ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบงการพรรคเพื่อไทยไม่มีสิทธิ์ที่มาบงการชีวิตใครใช่ไหม อันนี้ผมพูดเองนะไม่ใช่คุณอิงพูด แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่า ถ้าเธอไม่พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เธอจะเสนอชื่อเธอทำไม เธอต้องพร้อมถ้าไม่พร้อมเธอก็ต้องบอกคนในพรรคว่าเธอไม่พร้อมก็ไม่ต้องเสนอชื่อเธอถ้าเมื่อเสนอชื่อเธอแล้วเธอก็พร้อม ตอนนี้แคนดิเดตนายกก็มีคุณอุ๊งอิ๊งมีคุณเศรษฐาแล้วก็มีคุณใจเกษมก็พร้อมที่จะเป็นนายกทุกคน คุณอิงพูดอย่างนั้นนะพูดเป็นทำนอง นั้นนะและมีคนพูดถึงว่า เกิด คุณพิธามีอุบัติเหตุทางการเมืองอะ แล้วก็เพื่อไทยก็ได้เป็นแกนนำจัดตั้ง รัฐบาล จริงๆแล้วถ้าคุณพิธา มีอุบัติเหตุทางการเมืองนะคนจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องยังเป็นพรรคก้าวไกลอยู่นะครับไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะในความคิดของผม แต่เขาจะเสนอใครเป็นนายกก็อีกเรื่องหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว พรรคเพื่อไทยยังเสนอคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายกรัฐมนตรีเลยมันเสนอกันได้นะครับก็ไม่ใช่ว่า พรรคจะมาจัดตั้งรัฐบาลเอง ก็คือคงพรรคร่วมรัฐบาลแบบเก่าอะครับ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่า ไม่มีเปลี่ยนขั้วไม่มีสับขั้วไม่มีแน่นอนก็ต้องอยู่แบบนี้ แบบนี้แหละครับ ส่วนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง และเมื่อถามว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและรับจะตำแหน่งบริหารไหมรับตำแหน่งรัฐมนตรีไหมเธอก็บอกว่าแล้วแต่กรรมการบริหารพรรคเดี๋ยวก็ต้องมาคิด กันดูอีกทีว่ากันดูอีกทีนะครับแล้วก็ขอย้ำว่าไม่มีการพลิกขั้วแน่ๆพรรคเพื่อไทยไม่พลิกขั้วนี่คือเป็นผู้ที่ออกมาจากปากคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีการหักหลังเพื่อนเป็นอันขาด นะ แต่ถ้าเพื่อนสะดุดขาล้มลง ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าถึงตรงนั้น ถึงเวลาต้องเปลี่ยนคนเดินนำหน้าหรือเปล่า ความหมายก็ประมาณเป็นทำนองว่าก็อย่าได้แปลกใจนะครับที่พรรคเพื่อไทย ย้ำให้กำลังไปเพื่อนเพื่อถึงเวลาก็พร้อมเต็มที่เหมือนกันนะครับก็เป็นทำนองนี้ ก็โอเคนะ ก็มันเป็นวิถีทางการเมืองก็อย่างนี้นะครับมันก็ถูกต้องสมควรแล้วเราก็ต้องมีมารยาท นะในทางการเมืองบ้างเพื่อจะพัฒนาการเมืองพัฒนาประชาธิปไตยให้มันไป สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไง อย่าไปล้าหลังอย่าไปอยู่กับที่ผู้ที่เป็นฝ่ายแพ้นะครับหลายคนที่ออกมาโอ้โหเสียงดังฟังชัดด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนั้นทั้งที่รัฐบาลยังไม่ได้เคยบริหารประเทศเลยแม้แต่วันเดียวในชุดใหม่เนี่ยครับก็ด่ากันไปแล้วด่าโอ้เรื่อยเปื่อยเลอะเทอะเปื้อนไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรนักหนานะครับไม่ใช่ว่า คุณพิธาเป็นนายกแล้วก็ประเทศชาติจะต้องชิบหายวายป่วงขนาดผู้ที่มาจากการรัฐประหารซึ่งทั่วโลกเขาไม่ยอมรับนะ ในกระบวนการ ยึดอำนาจมาแบบนี้นะประเทศชาติยังอยู่ได้เลย แล้วประเทศที่มาจากประชาธิปไตยนายกรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยจะอยู่ไม่ได้ได้ยังไงวะ ตอนเป็นรัฐประหารตอนเป็นรัฐบาลคสช.ทำอะไรก็ได้สั่งฆ่าคนตายยังไม่ผิดกฎหมายเลยเพราะมีม.44 ครับไม่เห็นไปทุกข์ร้อนไปทุกข์ยากเลยตอนนี้ก็มาโอ้โหรักชาติรักแผ่นดิน อะไรกันเยอะแยะมากมายผมถามว่ารักจริงไหมถ้ารักชาติรักแผ่นดินจริงนะครับ ถ้ามีการรัฐประหารเกิดขึ้นก็ควรจะยอมตายเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเลยปาดคอตาย โชว์เลยก็ได้ นะ มันอย่ารักชาติแต่ปากอย่ารักชาติแต่ความมัน ในการพูดจานู่นนี้แต่ตัวเอง มันรักชาติ จริงเหรอ <laughs> ครับ โอเคอันนี้เราก็สบายใจได้นะครับพรรคก้าวไกลก็สบายใจได้ ว่าแกนนำผู้ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยออกมาพูดอย่างนี้ ก็โอเค ก็เรียบร้อย ดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ยังสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แม้ผมจะอยากให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในเมื่อกระบวนการประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับเสียงข้างมาก นะครับแล้วก็มาดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอเรื่องราวแบบนี้จะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นปัญหาของผมเป็นปัญหาของผู้ฟังเองนะครับก็ไปว่ากันเองและการแต่อย่างไรก็ตามอย่า หนีหายไปไหนนะครับ อย่าย้ายช่องไปไหนดูผมหน่อยดูผมไปเรื่อยๆแล้วกันผมมีหมวกมาขายครับหมวกกริชโพสต์ชาแนลนะครับปักอย่างดีนะครับเป็นหมวก กีดเกรดพรีเมียมนะ ปักอย่างดีคำว่ากริชโพสต์ชาแนลนะครับขายไปราคา290 บาทนะครับค่าส่งฟรีนะครับมีสีดำสีขาวสีแดงสีเหลือง ครับสำหรับผู้ที่จะสนับสนุน ช่องนะครับแล้วก็จะสนับสนุนผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับก็จะมีเลขบัญชีขึ้นเช่นกันสำหรับสนใจพระพุทธชินราชรุ่น666 ปีทวีโชคนะครับเป็นผลงานของลุงจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตนะครับเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติได้สร้างไว้ อย่างงดงามมากจริงๆในรุ่นนี้นะครับหน้าตัก 5.9 นิ้ว 12,000 กว่าบาทหน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาทหน้าตัก 12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทส่วนเหรียญ290 บาทเฉพาะเหรียญนะครับค่าส่งฟรี ก็ inbox เข้ามาคุยกับผมใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย add ไลน์มาคุยใน ID ไลน์ของผมเบอร์ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผมเบอร์โทรศัพท์ผมโทรมาคุยกันได้วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับขอทุกท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน